วาเลนไทน์นี้ไม่เดียวดายแล้วนะจ๊ะ
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ สบายดีเนื่องในวันวาเลนไทน์วันแห่งความฮักเนาะพี่น้อง น้องน้อยกะสิมาแกล้งโตเกียวเนาะมื้อนี้สิมาแกล้งว่ามีคนฝากดอกไม้มาให้โตเกียวเนาะซึ่งว่าโตเกียวยังบ่เคยได้ดอกไม้วันวาเลนไทน์จักเทื่อพี่น้อง น้องน้อยก็เลยสิมาแกล้งเลยกะมาเบิ่งปฏิกิริยาของโตเกียวว่าสิคือสาวพรได้ดอกไม้หรือบ่เนาะ น้องน้อยก็ได้ออกมาจากบ้านแต่เช้าเลยพี่น้อง เพราะว่าย่านโตเกียวเพิ่นไหวตัวทันเนาะย่านเพิ่นฮู้ก่อน เนื่องในวันแห่งความฮักคนที่มีคู่กะ ขอให้ฮักกันหลายๆเด้อพี่น้อง คนโสดก็บ่ต้องเสียใจเนาะขอให้ฮักตัวเองหลายๆ เพราะว่าชีวิตคนเฮามีค่าเนาะ บัดนี้น้องน้อยก็สิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศวันวาเลนไทน์อยู่ทางประเทศลาวเลยเนาะพี่น้อง จั่งใดแผนน้องน้อยก็สิสำเร็จอยู่บ่เนาะเป็นกำลังใจให้น้องน้อยแหน่เด้อ มาฮอดแล้วพี่น้องร้านนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นช่อดอกไม้คักขนาดเลย ใบละซาวพันพี่น้องใบละสี่สี่สิบบาท แล้วก็มีใบละหนึ่งร้อยบาทเนาะน้องน้อยได้มาแล้วเนาะแต่ว่าเราซื้อมาเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นแบบนี้เราสิเอามาเฮ็ดเองเนาะเอามาใส่เอง นี่เป็นช่อสีฟ้าอ่อนเนาะแล้วก็เพิ่นมีบ่อนใส่เงินให้พี่น้อง นี่เป็นใบเนาะอันนี้ใบละสิบบาทเราก็สิป้อนใส่เลย ใบละสิบบาทซาวใบก็พอดีเป็นสองร้อยบาทนะพี่น้อง ตัวที่เพิ่นเฮ็ดนะมีคนสั่งเบิดแล้วเพิ่นน่ะเนาะแต่ถ้าเราสิให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วมันสิแบบมันสิดนหั้นนะเราก็เลยเอามาเฮ็ดเอง ป้อนเงินใส่แบบนี้เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงแล้วเนาะพี่น้อง นี่เราสิเอาเงินใส่ ช่อใหญ่เติบเนาะส่วนดอกไม้สดละหายากพี่น้อง เพิ่นว่ามันแพงเนาะ แล้วก็มันเหี่ยวไวหั้นนะเพราะว่าอากาศมันร้อน ส่วนเหยื่อของเฮาและแม่นอยู่เฮือนเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิเมือเฮือน ช่วยให้แผนนงน้อยสำเร็จแหน่เด้อพี่น้อง อากาศร้อนหลายเนาะมื้อนี้ ช่อนี้มีมูลค่าสองร้อยบาท ใกล้สิแล้วแล้ว เฮาสิถือเมือจั่งใดพี่น้อง ช่อใหญ่ปานนี้ ใบสุดท้าย ใบละสิบบาทสิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเป็นเงินลาวเนาะใบละสิบบาท เรียบร้อยแล้ว นี่ มูลค่าสองร้อยบาทวันนี้เราก็สิเมื่อหาเหยื่อเฮาก่อนเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะตอนนี้เนาะ งามบ่พี่น้อง นี่ จนบังหน้าเจ้าของ <laughs> สุขสันต์วันวาเลนไทน์เด้อพี่น้อง ไปเฮาสิเมื่อหาเหยื่อเฮาก่อนเนาะบัดนี้เนาะ อึบ เหยื่อเฮาก็ตัวลายๆเลยเนาะพี่น้อง นอนแลบลิ้นอยู่นี่เนาะ
โอ้ยสบายดีกองเด้อสบายดี นางหลินกำลังโบโบพี่น้อง
มื้อนี้กะ มีคนฝากช่อดอกไม้มาให้โตเกียวพี่น้อง
ใคร ใครเหรอ ใคร
งามบ่
ว้าว ได้อันนี้ด้วย วันวาเลนไทน์นี่ได้ซองเงิน ได้ส่อเงินนะวะนี่ฮะอ๋อพี่น้อง เป็นไผ่เด้เป็นไผ่เด้เป็นคนซื้อให้โบ๊ะเบิ่งนี่โบ๊ะหุยสวยขนาดเลย สวยสวย สวยมาก ว้าว คืองามแท้ ใครเป็นคนซื้อให้เนี่ย
ดอกแรกเลยบ่
ดอกแรกแหกหมาน แต่ว่า มันมีอันนี้นำเนาะ มีไฟบ่ เปิดตรงไหน ใครเป็นคนซื้อให้อ่ะอยากรู้ น้องโตเกียวกับบอเดียวดายแล้วเด้อปีนี้เด้อได้ซอดอกไม้น้องพี่น้องเป็นไผซื้อให้ใหญ่อหลีเนาะอันนี้นะน้องทำไมมันใหญ่อย่างนี้
มีไฟนะพี่น้อง
มีไฟวิบวับวิบวับสวยไหมจ๊ะโบโบสวยไหมจ๊ะ
คนสั่งเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
สวยไหมจ๊ะ บอกคือสิขายดีเนาะ
อืมขายดีขนาดเลยวันวาเลนไทน์วันแห่งความฮักเนาะ
นึกว่าวันศิลป์บอกคนขายดอกไม้หลายแท้
คนบ่มีคู่แล้วว่ะแต่วันศิลโอ้ย
คน คนโสดสิฮะคือเฮานี่ไปอยู่แจใดเด้เนาะ
โอ้ยโบโบ
นางโบขึ้นเพิ่นกาขึ้นมานั่งหลินนำพี่น้องอยู่เทิงนี่เนาะ
สาวพรได้ดอกไม้พี่น้อง
ได้ดอกไม้พี่น้องรู้สึกดีใจขนาดเนาะบ่เคยได้แบบว่าเป็นซองเงินแบบนี้หั้นนะมันคือแบบ
ดอกกุหลาบสดแหละหายาก
<laughs> บ่
บ่ค่อยมีเพราะว่ามันแบบราคาแพงแล้วก็มันเหี่ยวไวเนาะ
อืมส่วนหลายนะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นดอกเงินเนาะขาย เห็นเพิ่นขายในเฟซ
ดอกไม้บ่ต้อง อันนี้ละพอ
อันนี้ก็พอใจแล้วจ้า ดอกไม้เอามากะ ซื้อบ่ได้เอาอันนี้ดีกว่าเป็นซองเงินสามารถมาซื้อได้เนาะใหญ่มากพึ่งวึงขนาดเลยพี่น้องนี่นะคักเนาะวาเลนไทน์นี้ไม่เดียวดายแล้วนะจ๊ะ
เพราะว่าผู้หญิงก็อยากได้ผู้ชายก็อยากได้
แบบมันมีความรู้สึกที่ว่ารู้สึกแบบว่า ดีใจหั้นนะแบบว่า แบบ <laughs> รู้สึกแบบตื้นตันแบบว่ารู้สึกว่าเราสำคัญนะนะไผไผซื้อให้
ไม่บอกจ้า สิไปเฮ็ดเวียกบ่
สิไปหาเฮ็ดเวียกก่อนเนาะจักเล็กจักน้อยพี่น้อง เพราะว่า
สิบอกตอนท้ายคลิป
จักหน่อยก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
สิบอกตอนท้ายคลิป
ใครอ่ะ ใครทำไมใจดีจังเลย ซื้อดอกไม้ให้ด้วย เพิ่นเอิ้นหยังก็ภาษาไทยอันนี้ซอเงิน
ช่อ ช่อเงิน
ช่อเงิน อันนี้ก็คือดอกไม้นี่พี่น้อง ดอกไม้สีขาวๆเนาะ
โดย
อันนี้คือมีความความหมายทางจิตใจเลยพี่น้องไปไปเฮ็ดหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดนี้ไปกันเด้อหาเงินเอาเงินไปซื้อขนม
โดดลงเลย
โอ๊ยเกาะส่ง <laughs> แสดงว่าเขาไม่ให้ไปแล้วเนี่ย ไปก่อนนะ
ไปโดด โดดลงเลย
โอ้ยอิจฉาจังเลย คนได้ดอกวันวาเลนไทน์เมื่อได้ดอกไม้ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม ทำงานก่อนจ้า ดีใจมาก ไม่ปล่อยเลยจ้ะ กลัวหายเนาะ เพราะว่าของมีค่าเนาะ กลัวหาย กลัวอีโบจะขโมยไป <laughs> โบะแนมกล้องหน่อยลูกผู้เร็วๆ ฮัลโหล Happy Valentine Happy Valentine บ่ลูก โอ้ย สติกเกอร์ออกแล้ว มาล้างจานกันลูก ล้างจานกัน ล้างจานวันวาเลนไทน์พี่น้อง ปล่อยปะไว้ใส่ก็บ่ได้ ยานมันเหี่ย แบบของที่มันดีต่อใจก็อยากเอาไว้ข้างกายอันนี้ <laughs> ล้างจานไปยาวๆจ้า ส่วนคนโสดที่เขาไม่ได้ดอกไม้เขาอยู่กันยังไงนะ เขานอนข้ามปีข้ามวันกันหรือเปล่า <laughs>
วันวาเลนไทน์เฮ็ดติดกลางหัวจอกหัวใจ
ก็คนมันมีแบบ ก็คนมันได้ช่อดอกไม้อะเนาะ
เฮ็ดติดกลางหัวจอกหัวใจ จักสิตื่นเต้นอิหยังวันวาเลนไทน์ก็ได้
ก็คนพิเศษเนาะ ได้ของขวัญวาเลนไทน์เนาะ มันก็ต้องตื่นเต้นหน่อย <laughs>
บ่ได้ตื่นเต้นดอกวันวาเลนไทน์ไปเสียงคนมีคู่พู้น
จริงเหรอ
เฮามันคนโสดผัดสิมีซะอีก
จริงเหรอ บ่ตื่นเต้นอะไรติ
มันเป็นเรื่องของคนมีคู่ คนโสดไปเมานะ อยู่ซื่อๆ
เออ คนโสดเขาอยู่ซื่อๆแบบนี้
จังเฮ็ดติด
นี่นี่ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ติดสติ๊กก๊อกสติ๊กเกอร์บ่ได้สะออน
แล้วใครเป็นคนติดให้อ่ะ ใครติดอ่ะ
มัน มันเกิดมาเอง
จริงเหรอ โอ้ย คนบ่มีคู่ก็แบบนี้แหละติดเอง คนบ่มีแบบ โอ้ย คนซื้อดอกไม้ให้ฮะนะ มันก็แบบนี้แหละ อื้อเอาดอกเอาไปจับ มึงเถื่อมันคือเอาไปจับเบิ่ง
อยากรู้ว่าไผซื้อให้
สรุปแล้วไผซื้อให้
บ่มีไผซื้อให้ คนบ่มีแฟนบ่มีไผซื้อให้ดอก เอา
แล้วไผซื้อ
ซื้อมาแกล้ง
ซื้อมาแกล้ง
<laughs> แม่น
แกล้งก็ไม่เป็นไรจ้ะ เอาเลยจ้ะ ไหนๆก็ให้แล้วจ้ะ เอามาเลยจ้ะ แม่เข้าไปในหมู่บ้านกันเด้อ เอามาจากใบ มันถอดได้ไหมเนี่ย ถอดได้ ไป ไปหมู่บ้านกัน ได้ช่อดอกไม้แล้วเราก็สิย่างไปในหมู่บ้านเนาะ อืมเขาสิไปแกล้งเขาเจ้าว่ามีคนซื้อดอกไม้ให้พี่น้องมื้อนี้ ที่จริงเนี่ยลุงน้อยแกล้งน้องโตเกียวพี่น้อง แต่ว่าน้องโตเกียวสิให้มันเป็นจริงก็คือสิบอกคนว่ามีคนซื้อให้พี่น้อง ไป ไปในหมู่บ้าน ส่งอายเขาเลย <laughs> คือส่งอายเขา
อย่าแกล้งเขาแต่ตัวเองอาย
มีเพลงไหน เจ้ายังมาโทรหาเฮา
แล้วหาก็มาฮอดแล้ว ตาหัวให้นางนกอยู่ หอมก็ใหญ่ให้หอมอันนี้กว่า หมายหมายว่าผัวเอาให้
เอามาเอามาอ้างเจ้าเลยนี่ค่ะ
นี่เอาหมายว่าผัวเอาให้
เราสิยืมถ่ายรูปเนาะทุกคน เอามาอ้างล่ะเนาะ เห็นเห็นแบบคนมักแซว่าแบบ
ฮะ ไปแม่ไปแกงทำไม
วาเลนไทน์เขาอยากได้ดอกไม้เนาะ ก็เลยเอามาอ้างเพิ่น
เออ
อ้างเพิ่นว่ามีคนซื้อให้
อาก็คือแล้วผัว
เฮามาถ่าคิวเฮ็ดเสริมสวยเนาะมื้อนี้ เอามานำปะก็บ่ได้ปะใส่ก็บ่คักบ่แน่เนาะถือมานำซะ
แหงเหงเนาะ
อย่าให้อยู่แบบอย่าให้อยู่ไกลๆอะนะบ่อยากปะอยู่ไกลเลย ถึงวาเลนไทน์นี้สิบ่มีไผซื้อให้เนาะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ ถึงวาเลนไทน์นี้สิบ่มีไผซื้อให้แต่ว่ามีหลงน้อยซื้อให้ แต่ว่าเราได้เงินอหลีพี่น้องถึงสิมีแต่น้องซื้อให้เราก็ดีใจแล้วเนาะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุณทุกคนหลายๆที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเชโน Family บ๊ายบาย